ครับและตรงนี้ก็คือแม่น้ำป่าสักนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักสายหนึ่งในอยุธยานะครับ ที่คลองข้าวเม่าก็รับน้ำจากแม่น้ำสายหลักตรงนี้นี่แหละครับ ปริมาณน้ำก็ดูมีเยอะขึ้นเลยนะ อย่างชัดเจนครับ นี่เป็นคลื่นนะคลื่นจากเรือที่ผ่านไปเมื่อกี้ครับ คือดูสูงนะปกติว่า ปกติแล้วเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นบริเวณที่เขามาออกกำลังกายกันนะ ตอนเช้าๆอ่ะผมจะเห็นคนที่สูงอายุหน่อยเขาจะมาเดินออกกำลังกายกันตรงนี้ น้ำก็ปริ่มฮะ ส่วนตรงข้ามตรงนี้ครับเราจะเห็น เป็นศาลาท่าน้ำนะครับวัดประดู่ทรงธรรมนะ เป็นศาลาเก่าเลยนะ ซึ่งผมเคยทำคลิปให้ชมแล้วนะครับสามารถชมคลิปเก่าได้ครับ ยังหลงเหลืออยู่นะครับเป็นศาลาท่าน้ำเก่าของวัดประดู่ทรงธรรม คือแต่เดิมเนี่ยตรงนี้คือเป็นการสัญจรทางเรือเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีศาลาท่าน้ำตรงนี้แล้วก็จะมีทางเดินเนี่ยยาวไปจนถึงวัดประดู่ทรงธรรมเลยนะครับเป็นสะพานไม้นะ อันนี้ไม่ใช่จระเข้นะ ตัวเงินตัวทองครับ จากแม่น้ำสายหลักฝั่งทิศตะวันออกของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาคือแม่น้ำป่าสักจะมีคลองข้าวเม่าที่รับน้ำมายังทุ่งอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญประกอบไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมโรจนะและศูนย์การค้า จากการสังเกตการระดับน้ำของคลองข้าวเม่าเมื่อวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังมีระดับน้ำที่ไม่วิกฤตซึ่งเป็นเขตป้องกันอุทกภัยสำคัญของจังหวัด จึงคาดการณ์ว่าจะไม่ประสบอุทกภัยเหมือนเมื่อครั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับท่านที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวทำบุญกราบหลวงปู่ดู่ที่วัดสะแกตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสามารถเดินทางมาได้ทุกวันครับและก๋วยเตี๋ยวริมน้ำป้านาลุงตียังมาขายให้รับประทานทุกวันเช่นกันครับ